นะครับลูกค้าเป็นกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มต่างๆนะครับเพื่ออะไรเพื่อจะให้เราเนี่ยได้ทำactivity ทำการตลาดส่งไปถึงเขาเนี่ยได้ตรงกลุ่มมากขึ้น กลับมาที่ budget ครับคือถ้าเราใหญ่พอเนาะถึงแม้ว่าจะเป็นองค์กรใหญ่ก็ตามนะครับมีงบประมาณมี budget ในการทำการตลาด หรือว่าการทำ activity เพื่อขายของเนี่ยมาก เช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราเป็น SME เพิ่งเริ่มต้นนะครับ มันก็อาจจะต้องเลือกนะครับสำหรับกลุ่มบางกลุ่มนะครับ เพื่อที่จะยึดหัวหาดขยายให้ได้ก่อนนะครับ เมื่อขาย กลุ่มนี้แล้วแล้วเราค่อยขยายออกไปนะครับ เบื้องต้น การทำ customer segment นะครับ เราจะแบ่งออกมานะครับตาม 4 เกณฑ์ 4 ปัจจัยนะครับ 1 คือ geographic นะครับ คือการแบ่งลูกค้านะครับ โดยใช้หลักภูมิศาสตร์มาจัดนะครับ ภูมิศาสตร์นะครับคือนะครับเป็นพวกของตัว สัญชาตินะครับ จังหวัดพื้นที่ภาคเหนือภาคใต้ จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดภูเก็ต จังหวัดสงขลา จังหวัดอุดรนะครับกทมอาจจะเป็นเขตพื้นที่เนาะกรุงเทพตะวันออก กรุงเทพตะวันตก ปริมณฑลต่างๆนะครับ เราอาจจะใช้เกณฑ์นั้นมาเป็นตัวจับนะครับ เกณฑ์ที่2นะครับ เกณฑ์ที่ 2 คือ demographic นะครับ การแบ่งกลุ่มนะครับตามหลักประชากรศาสตร์นะครับ คือการแบ่งตามเพศอายุนะครับ สถานะครอบครัวนะครับ รายได้อาชีพ ศาสนา ต่างๆนะครับ ที่อาจจะทุกท่านอาจจะเคยคุ้นเคยอยู่แล้ว เราขายกลุ่มอายุ 30ถึง40 เป็นคนทำงานออฟฟิศไลฟ์สไตล์ชอบ ซื้อของออนไลน์ชอบ hang out ต่างๆนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของกลุ่มตรงนั้นนะครับ หลักการที่ 3 นะครับ ซึ่งนะครับ กาดอกจันไว้โตๆนะครับใน 3 และ 4 นะครับ จะบอกเลยว่า ในปัจจุบันเนี่ยยุคสมัยเนี่ยครับเราใช้หลักการที่ 3 และ4เนี่ยมากกว่าหลักการที่ 1 และ 2 นะครับ เพราะอะไรครับ เดี๋ยวผมจะมาเฉลยนะครับ หลักการที่ 3 คือ psychographic หรือการแบ่งกลุ่มนะครับ โดยใช้ลักษณะทางสังคมเป็นส่วนใหญ่นะครับ หรือทางจิตวิทยานะครับ อาจจะเป็นเรื่องของนะครับ social class นะครับ ระดับทางสังคมเนาะ เมื่อกี้อาจจะมีทางฝั่งตัว luxury premium ใช่ไหมครับ ตัว mid นะครับ หรือว่าตัวอาจจะเป็นทาง low หน่อยใช่ไหมครับอาจจะเป็นเรื่องพวกนั้น หรือไลฟ์สไตล์นะครับ หรือไลฟ์สไตล์นะครับเป็นกลุ่มผู้ชื่นชอบไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ สมมติถ้าเราขายเป็นพวก สินค้ากันหนาวเนาะเราจะให้เช่านะครับ เครื่องกันหนาวให้กับกลุ่มผู้ชื่นชอบไปเที่ยวต่างประเทศ เที่ยวต่างจังหวัด เที่ยวป่าเที่ยวเขาอะไรอย่างนี้ครับ เราจะใช้ตัวเกณฑ์ ทางสังคมในการแบ่งเขาได้เช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของพฤติกรรมนะครับ คือการแบ่งกลุ่มโดยใช้หลักพฤติกรรมนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของตัว พฤติกรรมในการซื้อต่างๆนะครับ อย่างเช่นนะครับ เราจะเห็นว่า น้องๆที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยอายุ 10 กว่า 20 ต้นๆเนี่ย ชอบช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ เราเองนะครับก็ชอบช้อปปิ้งออนไลน์เหมือนกันนะครับวันนี้วันที่2/2นะครับโปรโมทให้เขาหน่อยนะครับ อาจจะเป็นวันนี้ถ้าเปิดอินเทอร์เน็ตนะครับเปิดตัวโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับเข้าไปที่ Shopee Lazada เนี่ยโปรโมชั่นเยอะมากๆเลยนะครับเป็นวันสุดท้ายที่เขาจะโปรโมทกันเพื่อที่จะนำไปใช้ลดหย่อนในช่วงของปีหน้าได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้นะครับวันนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเรากลุ่มนะครับเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับกับเด็กเนี่ยมีพฤติกรรมการช้อปปิ้งออนไลน์เหมือนกันนะครับเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเห็นว่าถ้าเราแบ่งโดย demographic หรือประชากรศาสตร์เนี่ยอาจจะไม่ได้ละเอียดเนาะเราอาจจะแบ่งว่าเฮ้ยเราแบ่งโดย คนที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านตัว Shopee เลยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า Key Activity จาก Business Canvas เนี่ยอาจจะไม่ต้องทำหน้าร้านเลยก็ได้ อาจจะแค่ทำ Product ดีๆถ่ายรูปสวยๆ Packaging โดดเด่นแล้วเอาไปวางอยู่บน Shopee อยู่บน Lazada คุณก็ขายของได้แล้วนะครับขายได้หลายร้านแล้วไม่ต้องมีหน้าร้านเลยนะครับอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับในการใช้เกณฑ์พฤติกรรมมาแบ่งนะครับ โอเคครับ เมื่อเราใช้เกณฑ์ในการแบ่งนะครับขออนุญาตนะครับอีกนิดนึงเกณฑ์เนี่ยอาจจะใช้ทุกเกณฑ์ในการแบ่งของธุรกิจเราก็ได้หรืออาจจะใช้บางเกณฑ์ก็ได้นะครับ ไม่ติดนะครับไม่ติดเสมอไปนะครับเมื่อเราแบ่งเกณฑ์กลุ่มลูกค้าได้เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับทาง Dezpax ที่เราทำ Food Packaging นะครับเราทำเป็น B2B เนาะเราขายให้กับทางผู้ประกอบการร้านอาหารและผู้ประกอบการร้านอาหารก็เอาไปใส่อาหารมาขายต่อผ่าน Food Delivery นะครับเราแบ่งกลุ่มนะครับเราใช้กลุ่มนะครับเป็นทาง psychology นะครับแล้วก็ behavioral นะครับโดยการ เลือกลูกค้าที่เป็น SME มีพฤติกรรมในการขายผ่าน Food Delivery เป็นหลักนะครับ เพราะว่า Food Delivery ต้องการใช้ Packaging อยู่แล้วเนาะหลังจากนั้นนะครับนี่เป็น segment แรกเลยนะครับเราทำ segment แรก segment เดียวเนี่ยมาปีนึงครับจนเราต้องขยายไปอีก segment คือ segment ตัวกลุ่ม Corporate นะครับอย่างเครือ Minor Food ที่ขาย Swensen's Sizzler ต่างๆนะครับก็จะเป็นในกลุ่ม Corporate เราเห็นแล้วว่าลูกค้าที่เราขายเนี่ยอันแรกที่เป็น SME เนี่ยเจ้าของร้านทำเองทั้งหมดเนาะทำการตลาดเองทำอาหารเองเสิร์ฟเองบางทีนะครับดูแลต้นทุนเองนะครับเจ้าของร้านคนเดียวทำหมดนะครับอาจจะทำร่วมกับครอบครัว แต่อีกแบบนึงที่เป็นกลุ่ม Enterprise กลุ่ม Corporate เนี่ย นะครับมันเป็นบริษัทใหญ่มากขึ้นเจ้าของร้านไม่ได้ทำแล้วจะเป็นทางพนักงานจัดซื้อพนักงาน R&D New Product พนักงาน QA นะครับมาเป็นคนคอยช่วยเลือก Packaging ให้เราแทนนะครับ จะเห็นว่ามันก็จะมีหลายๆแบบนะครับ เมื่อเราแบ่งนะครับกลุ่มทาง segment ทางกลุ่มลูกค้าได้เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาเลือกนะครับคือ targeting เนาะเมื่อกี้ H นะครับนี่คือ T T คือ targeting นะครับคือการเลือกกลุ่มนะครับ วันนี้นะครับก็อันแรกก่อนนะสอนด้วยอันแรกก่อนนะครับอาจจะเลือกเป็นกลุ่ม mass market เนาะอาจจะเลือกกลุ่มลูกค้าทั้งหมดเลยจำนวนมากนะครับเราลองยกตัวอย่างได้ไหมว่าสินค้าอะไรที่เขาเลือกกลุ่ม mass แล้วเขาไปได้ดีมากๆในปัจจุบันได้บ้าง อาจจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใช่ไหมครับขนมขบเคี้ยวเลน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยครับที่จะเห็นว่าคนทุกเพศทุกวัยกินของเขาหมดเนาะมันจะเห็นว่า มีกลุ่มลูกค้าที่เป็นต้องมาจากลูกค้าองค์กรนะครับที่เขาทำได้เพราะว่ามี budget มีเงินทุนที่จะทำในทุกๆกลุ่มที่เป็น mass ได้เนาะลงโฆษณาในทีวีใน spot นะครับยิงโฆษณาผ่านตัวออนไลน์ทีก็หลายบาทมากๆนะครับแต่เราลองกลับมาดูครับว่ามี SME กี่เจ้าที่จับกลุ่ม mass แล้วไปได้ดีครับ อาจจะต้อง คิดนานๆเนาะเพราะมันยากมากๆเนาะเพราะว่าเรา resource จำกัดนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่ม mass นะครับอย่างที่อาจารย์พลอยอาจารย์ริวบอกเนาะอาจจะไม่ได้เป็นจุดเริ่มต้นในการเริ่มต้นในการทำแล้วกันนะครับเรามาที่ 2 กับที่ 3 ดีกว่านะครับคือ segment market เมื่อสักครู่เรา segment market คือเลือกบางกลุ่มละเลือกบางกลุ่มคือไม่แค่อย่างเช่นผมแบ่งเป็น อย่าง Dezpax เนี่ยแบ่งเป็นลูกค้า SME นะครับปุ๊บร้านอาหาร SME ร้านอาหารที่เป็นบริษัทนะครับแบ่งเป็นร้านขายบรรจุภัณฑ์ท้องถิ่นนะครับแบ่งเป็นผู้จัด event catering ต่างๆนะครับจัดงานแต่งงานเขาใช้ packaging ทั้งหมดเราอาจจะต้องเลือกแล้วผมเลือกแค่ SME ก่อนกับ corporate ก่อนเริ่มต้นแรกอะไรเงี้ยครับเพราะผมทำทั้งหมดในช่วง day one เนี่ยอาจจะยากใช่ไหมครับอันนี้คือการ segment เนาะคือการเลือก เราแบ่งมันมาก่อนเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มและ targeting คือเรามาเลือกนะครับเรามาเลือกเราอย่าเอาทุกกลุ่มนะครับ มันมีคำพูดนะครับว่าถ้าเราเป็นทุกอย่างให้กับคนทุกคนนะครับสุดท้ายเราจะไม่เป็นอะไรให้กับใครเลยนะครับเพราะว่าทุกคนก็จะจำเราไม่ได้นะว่า เราขายผลิตภัณฑ์ให้นักกีฬาด้วยให้ พนักงานออฟฟิศด้วยทำเป็นของฝากด้วยนะครับมันจะดูไม่เด่นไปสักด้านเนาะอาจจะยึดหัวหาดไปก่อนว่าเราจะขายเป็นนักกีฬาไปก่อนอย่างที่พี่พลอยบอกขายนักกีฬาแล้วดับกลิ่นได้แล้วเนาะสุดท้ายมันอาจจะกลุ่มอื่นอาจจะตามมาเราอาจจะออกผลิตภัณฑ์เป็นแบบอื่นได้นะครับอันนี้ อย่างเช่นจริงๆแล้วถ้ายกเคสในพวกไอ ยาสระผมเนี่ยครับยาสระผมจริงๆแล้วเกิดจากทางขาย mass ไปก่อนใช่ไหมสักพักเนี่ยเขาเริ่มรู้ว่าโอเคผู้หญิงผมยาวเขาก็จะเน้นไปที่ผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่เพราะถ้าขายผู้หญิงได้แล้วเนี่ยสุดท้ายผู้ชายมันใช้ได้อยู่แล้ว พอขายผู้หญิงสักพักเนี่ย เทรนด์มันก็เริ่มแบบผู้ชายเนาะเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้นเริ่มต้องมีสูตรมากขึ้นเริ่มไม่ชอบน้ำหอมกลิ่นแชมพูของแบบผู้หญิงและต้องการแบบความแมนแมนความเย็นเย็น menthol หน่อยเขาก็ทำเป็นสบู่ผู้ชายแต่ value prop หลักๆก็คือทำความสะอาดยังอยู่นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะเริ่มแตก segment สุดท้ายเป็นเรื่อง niche market ครับ niche จะตรงข้ามกับ mass นะครับ คือเจาะกลุ่มไปกลุ่มเดียวย่อยๆ เล็ก ๆ ไปเลยครับนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผู้ประกอบการที่เราขายรองเท้านะเราขายรองเท้านะครับ รองเท้าทั่วไปนะครับเป็น mass ใช่ไหมครับ เราขายรองเท้า วิ่งนะครับ เราขายรองเท้าวิ่งนะครับอาจจะเป็นเรื่องของ segment นะครับ แต่ถ้าเราขายรองเท้าที่วิ่งได้ด้วยนะครับ เป็นการวิ่ง trail วิ่งบนภูเขา เอาไปเดินป่านะครับ ระยะยาวๆ ต้องมีปุ่มสตั๊ดอยู่ด้านในกันลื่น เนี่ยแหละคือ niche แล้วนะครับ niche แล้วนะครับ มาเมื่อสักครู่มีทางคุณพี่มาสอบถามนะครับ อย่างเช่นถ้าเราขายตัวกล้วยใช่ไหมครับเรามีไร่กล้วยอยู่ เราขายกล้วยเนี่ยเป็นเครือใหญ่ๆเนี่ยโอเค ขับไปนะครับ เปิดท้ายไปก็เป็นเครือเลยเครือละเท่าไหร่อ่ะ40-50 บาทได้ทั้งเครือซื้อไปเลยนะครับ ก็จะเป็น mass ใช่ไหมครับ ใครก็ได้มาซื้อ เรากลับกันเราเน้นความสะดวกสบายนะครับ เอากล้วยบิดมาเป็นลูกใส่ packaging นะครับ เป็นถุงหรือว่าเป็นตัวกล่องห่อหุ้มมันนะครับ ขายไปตาม convenience store ตามร้านต่างๆนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของตัว segment นะครับ แต่ถ้าเราเอากล้วยมาแปรรูปนะครับทำให้มันเป็น ตากแห้งทำให้มันเป็นกล้วยอบนะครับ แล้วใส่ packaging เป็นถุงเป็นถุงนะครับ เอาไว้ให้กับทาง กลุ่มที่เขาไว้ใช้เดินป่านะครับ ทางการทหารเอาไว้แบบกินกล้วยโหลดกล้วยนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับที่เป็น niche market ไปเลย นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับกลับมานะครับว่าโอเค การทำ SCP หรือการแบ่งกลุ่มลูกค้าเนี่ย มันจะทำจากใหญ่มาเล็กนะครับ ใหญ่มาเล็ก ผมทวนที่พี่จิ๋วถามนิดนึงนะครับ ที่พี่จิ๋ววรชัดนะครับ พี่วิทยากรท่านสุดท้ายเมื่อวานนิดนึงครับ เขาใช้การแบ่งกลุ่มแบบ persona persona จริงๆ ยุคใหม่ยิ่งสตาร์ทอัพเนี่ยยิ่งตรงเลยเพราะว่า persona เนี่ยคือทำจากเล็กมาใหญ่ ทำจากตัวบุคคลเลยนะครับแล้วค่อยมาเป็นกลุ่ม เพราะว่าไง เพราะว่าสตาร์ทอัพเนี่ยเงินทุนเขาน้อยมากๆอยู่แล้วครับ บางทีไม่ได้กู้ไม่ได้อะไรเลยครับ ใช้เงินเนี่ย founder 3คนตัวเองเนี่ยลงทุนกันคนละไม่กี่บาททำกันเลย เพราะฉะนั้นเขาจะยึดเลยว่า persona เขาเนี่ยเขาจะขายอาจารย์ริวนะครับที่เป็นอาจารย์ให้ได้นะครับ ชอบการแต่งตัวนะครับไลฟ์สไตล์ประมาณนี้ แล้วเขาเชื่อว่าถ้าอาจารย์ริวซื้อเนี่ย อาจารย์คล้ายๆอาจารย์ริวหรือบุคคลแบบอาจารย์ริวก็จะซื้อแบบเขาเนาะเขาจะคิดแบบนี้นะครับกลับกันกับการทำแบบ SCP ที่เป็นการทำการตลาดปกตินะครับ ก็เป็นการทำจาก ใหญ่มาเล็กนะครับ ก็คือเราเห็นก่อนว่าโอเคลูกค้าก้อนตรงกลางเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นประมาณไหนนะครับ แล้วเราก็ค่อยเอากลุ่มตรงกลางเนี่ยมาทำเป็น segment segment เรื่อยๆนะครับ เหมือนเนี่ยพิซซ่านะครับ กินทั้งหมดเนาะแล้วก็กินเป็นถาด นะครับ หน้า Hawaiian หน้า ซีฟู้ดหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ค่อยมาทำ niche market ที่อาจจะเป็นเรื่องของพิซซ่าชิ้นเดียวเลยเนาะขายใส่ packaging ขายตามเซเว่น convenient นะครับสะดวกนะครับ ไปนะครับแล้วก็กลายเป็น micro marketing ครับ micro marketing อาจจะเป็นเรื่องของแบบ ตลาดท้องถิ่นเลยนะครับต่างๆ เผื่อทางอาจารย์ริวอาจจะเสริมเบื้องต้นนะครับอาจจะเป็นการทำไมโครนะครับอาจจะเล็กลงไปกว่า niche อีกนะครับอันนี้ นะครับ
มีท่านไหนงงไหมครับ หน้านี้
อาจจะไปเร็วนิดนึงใช่
อยู่ยกตัวอย่างเร็วๆเลยไหมครับ
จริงๆอ่ะได้
จริงๆเอาเมื่อกี้เลยครับ
ยกเคสหน่อย
ตัวอย่างเป็นของเต่าสวมมงกุฎของเราก็ได้ครับ
อ่า
โอเค อันเนี้ยคิดว่าเป็นตลาดแบบไหนครับ เราใช้ targeting ตลาดแบบไหนเอ่ย แบบไหนครับ 1 2 3 เมื่อกี้มีคนบอกแคบแบบ niche ได้ยิน niche
Niche.
niche ถูกไหมครับ คิดว่าถูกไหมครับ niche เป็นไงครับ นิยามของคำว่า niche คืออะไรครับ
ก็คือ
Yes.
คนที่เขาต้องการจริงๆในกลุ่มของคนที่ต้องการใช้
โอเค
ผลิตภัณฑ์นั้นจริงๆ
จริงอันนี้ในเชิงวิชาการก่อนนะครับ
อ่า
ริวไม่แน่ใจว่าความหมายตรงกับที่พี่พิมอยากจะนำเสนอไหมนะครับ
ครับ
แต่จริงๆอะคำว่า niche หมายความว่าเราจะเลือกตลาด 1 กลุ่ม เป็นหลัก กลุ่มเดียว นั่นหมายความว่าอย่างเช่น เราบอกว่าเราจะขายนักกีฬา และเราจะขายแค่นักกีฬากลุ่มเดียวเท่านั้น
อืม
แบบนี้จะเป็น niche market ทันที เพราะเลือก 1 กลุ่ม
อืม
แต่ถ้าเมื่อกี้เราบอกว่าเราวิเคราะห์กันมาแล้ว ตลาดก็คือคนทั้งประเทศไทย สมมุติเอาแค่ไทยก่อนนะครับคนทั้งประเทศไทย
อืม
คนมนุษย์ออฟฟิศ คนทำงานออฟฟิศ1กลุ่ม นักกีฬา1กลุ่ม เด็กนักเรียน1กลุ่ม แล้วเราบอกว่า Product เราอะสินค้าเราขายได้หมดเลยทั้ง3กลุ่มนี้ อันนี้จะเป็นแบบที่2
segment ใช่
แบบที่2คือเริ่มมีการแบ่งกลุ่ม
อ่า
แล้วเลือก แต่แบบแรกอะครับคำว่า mass อะคือทั้งหมดไม่เลือกกลุ่มอะไรทั้งนั้น อันนี้คือสิ่งที่เราบอกว่าเราขายคนทั่วไป ขายทุกคน อันนี้คือแบบที่ 1
อย่างน้ำดื่มที่ขายในร้านสะดวกซื้อเนี่ยเป็น ถือว่าเป็น mass ไหมเอาจริงๆแล้ว
จริงๆถือว่าเป็น mass ครับภาพใหญ่ยังเป็น
นะ
mass แต่แน่นอนว่าก็จะมีน้ำดื่มบางแบรนด์ที่เขาจับ
อ่า อ่า
niche นึกออกไหมครับ น้ำแร่แพงๆเราเคยเห็น
ยันฮียันฮีเริ่มมาแล้วน้ำวิตามิน
เอเวียง ถ้าบางท่านอาจจะรู้จักแบรนด์แพงมากแบบขวดหนึ่งก็มีหลักหลายสิบเกือบร้อยอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า
ก็จะจับ niche ขึ้นอย่างเงี้ยครับ เริ่มเห็นภาพขึ้นไหมครับ พอเข้าใจภาพมากขึ้นประมาณนี้ จริงๆตัวอย่างเนี้ยเห็นภาพสุดๆเลยนะครับ
ใช่ใช่
เต่าสวมมงกุฎของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวพี่พิมพ์ลองต่อได้เลย
ครับแล้วนะครับ S T แล้วก็ P positioning ครับเมื่อเรา นะครับsegment กลุ่มลูกค้าแล้วนะครับว่าโอเคแบ่งเป็นกี่กลุ่มเราจะเลือกแบบไหนเลือกแบบไม่เอา mass แล้วนะเลือกแบบ niche นะครับเลือกแบบ segment ต่างๆนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาวางตำแหน่งและตำแหน่งของตัว บริษัทเราตัวผลิตภัณฑ์เรา service เราเนี่ยในใจลูกค้านะครับว่าจะไปอยู่ตรงไหนในใจลูกค้านะครับ เวลาเราทำเนี่ยเราจะแบ่งออกมานะครับ โดยใช้ หลักเกณฑ์นะครับ3ตัวนะครับ เอามาพลอตเป็นกราฟนะครับ ตัวแรกคือเรื่องของ functional นะครับทำไมเราถึงใช้ 3 ตัวครับ คือ emotional functional แล้วก็ differentiate เพราะว่า ตอนนี้ครับอย่างที่ทางสบู่ของทางสลุตอย่างเงี้ยครับ จะเห็นว่าถ้าเราขายแค่ functional เนี่ยสบู่คือ นะครับทำความสะอาดผิวกายเนี่ยมันคือจบแล้วนะครับ มันคือจบเลยขายได้แค่นั้นเลยสบู่เราคือเพื่อทำความสะอาด สุดท้ายแล้วมันต้องเอาแกน emotional เนี่ยมาเสริมด้วยเพื่อทำให้เราจะขายสบู่ก้อนละ10 บาท เอาไปขายก้อนละ400 กว่าบาทเหมือนพี่เขาได้นะโอ้โหใช่ไหมครับ อาจจะต้องเป็นแกน emotional แล้วคล้ายๆกันเลยครับ กระเป๋าผ้า 20 บาท 20 บาท แต่ไซส์หลุยส์วิตตองเลยนะ หลุยเท่าไหร่ครับ
กี่หมื่นดีครับ ถ้าเป็นหลุย
ใช่ไหมใส่ของได้เหมือนกันเลยใช่ไหมครับ
โอ้ เนี่ยครับ เริ่มเห็นไหมครับ
ใช่ไหม
เห็นความต่างไหมครับว่ามันมีคุณค่าทั้งเชิงฟังก์ชันก็คือเชิงการใช้งานกับเชิงอารมณ์นะครับ
อุ้ย โอเค
ซึ่งต้องบอกว่าตัวอย่างที่วันนี้เราคุยกันทั้งสองท่านแบรนด์ที่เรามีเมื่อกี้นะครับ
ใช่
ได้สัมภาษณ์เนี่ยอันนี้ชัดมากนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ท่านหนึ่งก็จะเป็นฟังก์ชันแน่นอนนะเรื่องของเต่าสวมมงกุฎอันนี้ฟังก์ชันจ๋าเลยใช่ไหมครับ
อ่า
มีการใช้งานชัดเจนช่วยอะไร บอกว่าเห็นผลเร็วไวนู่นนี่นั่น อีกท่านหนึ่งครับ ก็จะเป็น emotion เราบอกว่าใช้แล้วเราต้องรู้สึกรักตัวเอง เหมือนเราได้ทนุถนอมตัวเอง
อืม
อย่างเงี้ยครับ หรือว่าเราบอกว่าเอาเป็น souvenir ซื้อฝากคนที่เรารักที่สุด
อืม
ที่รอเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นอะไรที่แบบเน้นกับเรื่องของอารมณ์จิตใจคนมากกว่าอย่างเงี้ยครับ
ใช่ สุดท้ายเหมือนคนเราตัดสินใจการซื้อเว็บแรกด้วยอารมณ์ lead functional เป็นส่วนใหญ่ด้วยซ้ำนะครับมันก็เลยจะเล่นเรื่องอารมณ์นะครับ
ครับ
และเมื่อเราได้ emotional และ functional แล้วสุดท้ายทั้ง functional และ emotional เนี่ยต้องแตกต่างครับ คือ differentiate จากตัวตลาด เหมือนจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราทำได้เหมือนกันอาจจะต้องดีกว่านะครับเนี่ยอย่างเช่นแบบเนี่ยสบู่จากทางจากทำมาจากตัว Y เนาะได้อาบความพรีเมียม ใช้คำว่าอาบความพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ยครับ Luxury นะครับซึ่งเราก็จะมาพอตนะครับเป็นแกนตั้งนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของฟังก์ชันนะครับ แกนนอนอาจจะเป็นเรื่องของ emotion นะครับ แล้วก็แต่ละปลายแกนเนี่ยเราอาจจะมีนิยามของมันนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะแล้วก็มาวางตำแหน่งของคุณนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะ โอเค นะครับ เดี๋ยวผมโอเค เดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาต skip นะครับ ไปที่ของตัว ทองสมิธก่อนแล้วกันนะครับยกตัวอย่างเช่นกรณีศึกษาของทางทองสมิธเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหมครับก๋วยเตี๋ยวเรือก็ขายได้ระดับหนึ่ง40-50ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออาจจะเพิ่มแพงมาหน่อย60 70 80ครับทองสมิธก็
แอบถามนิดนึงมีใครเคยทานมีใครรู้จักสองแบรนด์นี้บ้างครับท่าสยามกับทองสมิธด้านหลัง
อ่า
สามสี่ห้าเป็นลูกค้า
โอเค
ของท่าสยามหรือทองสมิธครับ หรือทั้งคู่ด้านนู้นทองสมิธครับด้านนู้น ทองสมิธครับด้านนี้ ทองสมิธมีแต่ทองสมิธครับ
โอ้ <laughs> ผมท่าสยามครับ
ท่าสยาม
<laughs> ครับ
เดี๋ยวเรามาดูครับเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างของสองแบรนด์นี้กันครับพี่ดิวครับ
โอเค ริวเคยทานทั้งสองแบรนด์ไหมครับ
เคยทานทั้งคู่ครับ
อ่า โอเค ครับ ต่อเลยนะครับก็หลักๆนะครับเราจะโชว์ถึงแบรนด์แรกก่อนละกันทองสมิธเนาะซึ่งเราได้มีโอกาสทำ packaging ให้กับเขาเช่นเดียวกันนะครับของทางคุณปาไอเบอรี่กรุ๊ปนะครับก็จะเห็นว่ามันก็จะเนี่ยด้วยความพรีเมียมอ่ะเขาตั้งโจทย์มาก่อนเลยว่า สินค้าของเขาเนี่ยมันจับกลุ่มที่เป็นต้องเป็นคนที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับแล้วก็เน้นความพรีเมียมในการทานนะครับด้วยวัตถุดิบของเขาที่มันพรีเมียมมากๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อเขาตั้งโจทย์เนี่ยค่อนข้างชัดนะครับว่ากลุ่มเขาเนี่ยมีกำลังซื้อเนี่ยมันจะ relate มาถึงตัว packaging นะครับเพราะฉะนั้นโจทย์คือต้องการเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ทำแบรนด์แพ็กเกจที่ทำ packaging ที่พรีเมียมที่สุดในตลาดอย่างเงี้ยครับ พอเป็นโจทย์อย่างนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะกลับมาแล้วครับที่อาจจะเดี๋ยวเราจะเล่าในช่วงบ่ายนะครับในการทำนะครับว่าโอเคเรื่องของ structure นะครับต้องมีรูระบายต่างๆนะครับต้องไซส์ประมาณไหนนะครับต้อง display สินค้าประมาณไหนเนาะเห็นว่าเปิดกล่องออกมาทีนึงเนี่ยโอ้โหแบ่งเนื้อแบ่งเส้นนะครับแบ่งผักนะครับต่างๆไม่ให้อยู่รวมกันเนาะต่างๆแล้วแบ่งน้ำซุปต่างๆนะครับเดี๋ยวมีคลิปให้ดูนะครับใกล้เที่ยงแล้วนะครับ
เอาล่ะมาดูไฮไลท์กันดีกว่านะคะคือตัว DIY เซตของเขานะคะทุกคนค่ะก็จะมีทั้งแบบหมูกับแบบเนื้อเนาะซึ่งอันเนี้ยเขาจะเป็นเซตเดียวกันนี่จะมาเป็นตั้งใหญ่อย่างนี้นี่
ได้เลย
อันนี้คือเซตหนึ่งพี่แม็ก ป้านอะไรป้า เยอะมากทุกคนค่ะคืออันนี้คือเซตหนึ่งเซตใหญ่ๆเลยปุ๊บแบบนี้ทุกคนทีนี้นะคะมาดูว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างต่างๆนะคะ ชามช้อนผักต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะแจกแจงอยู่ในใบนี้นะคะ แล้วก็ใบวิธีการทำเซต DIY ตรงนี้นะคะทุกคนค่ะพูดง่ายก็คือผักและเส้นต้องทำอย่างไร
ได้เลย
เนื้อสัตว์ทำอย่างไรลูกแค่5
อ๋อ
ถึง 15 เหรียญก็จะมีวิธีบอกค่ะอันนี้ช่วยอธิบายแล้วกันนะคะต้องบอกก่อนว่านี่คือเซตหมูนะคะทุกคนขาเนี่ยถ้าคุณผู้ชมซื้อมาเซตหนึงได้แบบนี้นี่
ได้นะพี่ว่าได้ยินนะ ได้ยิน ได้ยิน
ทำมาให้นะคะทุกคนเซตหนึ่งเนี่ยกินกันได้4 5 6 คนเลยนะทุกคนขาเนี่ยตามจำนวนผักเลยอย่างนี้นะคะแล้วก็จะเป็นผักเซตใหญ่แบบนี้ให้ด้วย
ยัง
แล้วก็จะมีหมูตับลูกชิ้นนะคะ แล้วก็เส้นทุกประเภท อันนี้คือเซตแบบ original แต่ว่าไอ้เนี่ยไม่พอ ก็เลยสั่ง on top มานะคะ ในส่วนของหมูลูกบาทค่ะ หมู portion เนี้ย299 นะคะทุกคน
เอาออกมาเลย
อันนี้คือกล่ และทุกคนเดี๋ยวมาดูกล่องข้างล่างกัน มาเยอะมาเต็มมาก นี่ อันนี้เป็นสีของพวก
เสียบแล้วครับ
กากหมูต่างๆนี้นะคะ
แต่มันน่าจะเอาเสียงมาจาก HDMI แน่เลย
ใช่มันจะออกไอตัวโปรเจคเตอร์
ใช่ใช่
ต้องกดสลับ driver ครับ
ผมว่าได้ครับไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวผมไม่สลับตอนเที่ยง
หมูตุ๋นเหรอ หมูตุ๋น
นะครับก็จะเนี่ยครับเป็นซอสเป็นน้ำซุปเป็นอะไรต่างๆเนี่ยคือการทำ packaging เนี่ยต้องพรีเมียมที่สุดในตลาดเนาะโจทย์ ที่ได้มาจากเขาเนี่ยครับเพราะฉะนั้น นะครับตัวทองสมิธนะครับเราก็จะ ตั้งเป็น แกนฟังก์ชันเนาะก็คือเป็นแบบแบรนด์ก๋วยเตี๋ยวเรือที่เป็นแบบพรีเมียมจ๋าๆเลยนะครับกับอีกด้านหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของแบรนด์เมนูก๋วยเตี๋ยวทั่วไปนะครับเมนูเส้นทั่วไปสปาเกตตี้ก็รวมกันหมดนะครับ แล้วก็แกนที่เป็นเรื่องของ emotion นะครับเน้นอารมณ์เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของ ความหรูหรามีระดับความ luxury ไปเลยนะครับอีกอันนึงอาจจะเป็นเรื่องของความประหยัดทานได้ทุกวันนะครับ น่าจะเป็นเรื่องของแกนประมาณนี้นะครับกลับกันครับกับทางตัว ท่าสยามเนาะก็จะเห็นว่าโอเคก็จะเป็นแบรนด์ mass หน่อยเนาะพอทำ mass มากขึ้นนะเขาก็จะไป mass ให้สุดเลยนะครับมีร้านอาหารที่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวท่าสยามสักพักไอ้มูลค่าของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป Instant Noodle เนี่ยมันสูงมากๆเขาก็เลยลงมาเล่น ทางเรื่องนี้ด้วยนะครับมาเป็นคู่แข่งกับทางแบรนด์มาม่าแบรนด์ไวๆเนาะก็ทำเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวท่าสยามเนาะซึ่งทีเด็ดคือเรื่องของตัวเส้น นะครับ เพราะฉะนั้นท่าสยามเนี่ยก็จะต่างกันนะครับก็ จะเน้นนะครับตัวแกนฟังก์ชันนะครับจะเน้นไปที่เรื่องของ instant cook นะครับก็จะเน้นเป็น mass เป็นส่วนใหญ่นะครับ เป็นแบบว่าบะหมี่กึ่งไปเลยกับตัว slow cook นะครับก็อาจจะต้องแบบพิธีรีตองหน่อยนะครับในส่วนของ emotional นะครับเขาจะเป็นเรื่องของรสชาติเป็นความ Thainess นะครับกับ international นะครับเขาเล่นเป็นเรื่องของไทยเลยนะครับมีเรื่องของเย็นตาโฟมีเย็นตาโฟมีก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับมีต้มยำมีหมูสับต่างๆนะครับที่เป็นรส ของทางตัวท่าสยาม นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปเวิร์กช็อปกันนะครับก็ สุดท้ายนะครับสิ่งที่เราจะพล็อตในแกนทุกแกนเนี่ยจะให้ทุกท่านเห็นอีกหนึ่งภาพนะครับก็คือการตามหา winning zone นะครับ winning zone คือคล้ายๆกับวงกลม3วงครับช่อง7นะครับ วงเขียวนะครับคือความต้องการของลูกค้าคืออะไร นะครับวงชมพูคือความสามารถของเรา value proposition ของเราคืออะไรนะครับวงเทาคือของคู่แข่งคืออะไรนะครับ จุดที่จะต้องทำให้เกิดให้ได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือตัว winning zone ครับคือสิ่งที่เราทำได้ดี ลูกค้าต้องการและคู่แข่งทำไม่ได้เหมือนเรา นะครับคู่แข่งทำไม่ได้เหมือนเรา นะครับจะเป็นจุดที่เราจะกินตลาดเนี่ยได้อย่างยาวๆแล้วก็ไม่มีคู่แข่งที่สุดนะครับ ต่อมาเมื่อคู่แข่งเขาเริ่มจะทำเหมือนเรามากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็จะกลายเป็นจุดตรงกลางนะครับซึ่งคือ danger zone นะครับ พอคู่แข่งทำเหมือนรายแรกมีคู่แข่งรายที่2เข้ามาทำคล้ายๆกัน รายที่3ทำคล้ายๆกันนะครับมันก็จะเริ่มแข่ง เมื่อสินค้า มีคุณค่าที่มอบให้กับลูกค้าที่ไม่ต่างกันนะครับ ทำได้เหมือนกันนะครับลูกค้าจะตัดที่เรื่องราคาเป็นหลักจะเอาราคามาคิดแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็น winning zone เนี่ยราคาไม่ต้องพูดถึงเลยเราขายแพงแค่ไหนก็ได้ถ้ามันเป็น innovation ที่ลูกค้าต้องการแล้วเรามีเจ้าเดียวมีน้อยรายในตลาดเนี่ยเราตั้งไปเลยนะครับแต่ถ้ามันเป็นตรงกลางเนี่ยมันจะเริ่มแข่งเรื่องราคาและเริ่มเกิด price war แล้ว นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของ losing zone นะครับบางทีเราเพิ่งเริ่มเข้าตลาดมาใหม่ๆเนาะสิ่งที่ลูกค้าต้องการกับคู่แข่งเขาทำได้เนี่ยโอ้เขากินกันมาอย่างยาวนานแล้วนะครับเราอาจจะทำไม่ได้เท่าเขาเราอาจจะต้องมาถามแหละว่าเราจะแข่งกับเขาไหมเราจะพัฒนาในจุดตรงนี้ไหมถ้าพัฒนาก็ลุยก็ชนถ้าไม่พัฒนาเราก็ไปทำ winning zone ของเราแล้วแต่ strategy ในการเข้า นะครับ อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่ไม่ต้องไปสนใจเท่าไหร่คือ dump zone นะครับคือ เป็นจุดที่เราก็มีคู่แข่งก็มีแต่ลูกค้าไม่ต้องการ พี่ริวมียกตัวอย่างไหม จุดแบบเนี้ย เรามีคู่แข่งมีลูกค้าไม่ต้องการ
เรามีคู่แข่งมีลูกค้าไม่ต้องการเหรอครับ จริงๆอาจจะพูดถึงพวกครีมไหมครับ
อ่า อย่างเช่น
อย่างเช่นครีมเนี่ยโดยปกตินะครับเวชสำอางครีมทั่วไปอะครับประโยชน์ที่ลูกค้าเขามองหาเนี่ยมันค่อนข้างจะมีชัดเจนในตัว
อืม
บางคนอยากได้ผิวขาวผิวใส
อืม
ความชุ่มชื้น
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ถ้าเราบอกว่าเราเป็นครีมแต่ว่าเราไม่ได้ขายพวกนี้เลยเราไปเน้นเรื่องอาจจะเป็นแค่แบบว่า
อืม
เออ เป็นเรื่อง เป็นเรื่องอะไรดีอะถ้าเป็นครีมเหรอครับ
หรือ
อาจจะเป็นแค่สมมตินะครับเป็นแบรนด์เครื่องสำอาง ที่เน้น packaging น่ารักเน้นสนุกเน้นสีสันแต่บอกว่าจริงๆสรรพคุณอ่ะไม่ได้มีอะไรเยอะเน้นแค่เหมือนแบบเป็นสีสันสวยๆอาจจะเป็นแค่เนี่ยประสบการณ์เหมือนล้างสบู่ออกมาถูถูถูเสร็จฟองเป็นสีต่างๆสมมติคิดง่ายๆก่อนนะครับสบู่เนี่ยแหละ
อ่า อ่า อ่า
คนอื่นบอกว่าสบู่ขายครีมชุ่มชื้นผิวใสผิวดีเราบอกว่าสบู่เราทาออกมาถูออกมากลายเป็นสีเขียวสีม่วงสีเหลืองสมมติ
อ่าอ่า อ่า
เริ่มงงละลูกค้าเริ่มงงอันนี้สมมติว่าเราจะจับตลาดที่เขาเน้นฟังก์ชันอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยแพ้เลยถูกไหมครับเพราะคนที่เขาอยากจะซื้อสบู่เพื่อสรรพคุณเนี่ยจริงๆตลาดมันใหญ่อยู่แล้วแล้วอันเนี้ยคือทำออกมาทำไมแต่ไม่ได้แปลว่าความเป็นจริงทำไม่ได้นะครับไม่แน่มันอาจจะมีตลาดของคนที่
อ่าใช่ อืม แฟนซีหน่อยแบบว่า
เป็นแบบ feel แฟนซีกิจกรรมแฟนซีเขาอยากได้ของพวกนี้ไปมันอาจจะมีตลาดแต่ทุกครั้งที่เราจะทำของอะไรอะครับ
อ่า ใช่ใช่
กลับไปที่เรื่องเดิมลูกค้าคือใครถ้าระบุไม่ลูกค้าไม่ถูกอะครับเราจะงงตัวเองเหมือนกันว่าเอ๊ะสรุปของอันเนี้ยมันดีหรือยังเพราะสุดท้ายอะครับของทุกชิ้นอะริวเชื่อว่ามันมีตลาดมันขายใครสักคนได้เสมอแหละแต่แค่เขาใช่กลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มลูกค้าที่เราต้องการหรือเปล่าอย่างที่ริวยกตัวอย่างเมื่อกี้ครับ
นี
ประมาณนั้น
่ ครับ